ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้กลับพบกับมากลับมาพบกับช่องชโน่น้อีกครั้งแล้วนะครับเรายังอยู่ในกระแสของดูของวิลเนอร์มนอยู่โปรเจกต์โร a ูดูน u n ง2021กับเอ็มเพลเลอร์ไปท่าน n ฟอร์ก็ยังอยู่ครับทุกท่านวันนี้ก็อย่างที่พูดกันว่าเราจะมาเล่นภารกิจเฉพาะมาเป็นภารกิจพิเศษเของตะกรูอาเทดิสกันว่าพออันนี้ภารกิจมันจะ ของทุกตระกูลในในเนื้อเรื่องมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ฮะที่เป็นเส้นทางนอกจากไอ้แผนที่ใหญ่หลักที่เราต้องลุยสลับเทินกันก็คือจะมีบทแรกมีบทที่ไปสู้กันที่ไปสู้กันในยานไฮไลเนอร์นแล้วก็บทที่กําลังจะเล่นอยู่นี้ก็คือบทวิกฤตด,ดาวบ้านเกิดมีในทุกตระกูลฮะปัญหาก็จะแล้วแต่ต่างแตกต่างกันไปแต่หาคอนเนจะพิเศษกว่าตระกูลอื่นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าอีกหน่อยที แล้วก็ทีนี้พอเราบุกถึงฐานที่มันใหญ่ของแต่ละตระกูลในดาวอราคิสแล้วก็จะมีภารกิจให้เราไปตืบตระกูลนั้นถึงดาวบ้านเกิดเลยคือบุกถึงรังบุกถึงถิ่นกันเลยแล้วก็ถึงจะเป็นบทสุดท้ายที่ผมเคยที่ผมไอแค่ให้ดูในตอนแรกสุดในคลิปแรกสุดทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเนื้อเรื่อง ไอ้วิกฤตด,ดาวบ้านเกิดของตกะกัวเทดริสกันก่อนนะที่ผมเซฟไว้ไอ้ที่ผมเซฟไว้เนี่ยเนี่ยนี่แหละอันนี้บทที่3เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องมาเปิดให้ทุกท่านดูตอนเล่นนั่นแหละหะอ่าเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยแล้วกันนะ You've done well, Commander, but we've a long way to go before claiming victory, Mentat. Harkonnen have stepped up their attacks on my people. We need help. The Duke is willing to meet with your leaders. Do you speak for all the tribes? I've been given that authority, yes. The meeting will take place at his palace on Caladan. Caladan? What treachery is this? You will be perfectly safe. Call it a sign of trust. Tell your Duke that we will accept his invitation. We leave at once. You see, it is the slow blade that penetrates the shield. Come, we must inform the Duke. The Duke and his Honor Guard are at the starport greeting our Fremen guests. They will be here presently. This is a very important and historic meeting, Commander. I think it wise to review some of the finer points of Fremen custom and protocol. This is a Chris Knife of the Fremen. There has been a security breach. Several of my guards were murdered and replaced by face dancers. Where are you, my lord? I'm activating the homing beacon. We are under attack. We've been oh. cut off for our only escape. <laughs> My lord, we are losing you. The Duke and the Fremen leaders are under attack by face dancer assassins. They are cut off from the castle. You must bring them back. Don't fail. This could spell doom for us all. Hmm. น่าจะโหลดเร็วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนตอนหล,ล,ลไอ้บัมบีฟเสร็จนะคร The Duke and his escorts are under attack by t y l a x i o assassins. Quickly, move them to the nearby base and wait there for a rescue party. You must find a more defensible position, Commander. <c oughs> ผมหยุดเกมก่อนเดี๋ยวต้องเล่าฉากในในมูวีนะ่คัทซีนนิดนึงอะคือ ไอ้หัวหน้าของไอ้หัวหน้าเผ่าของเฟเมนหรือมาหัวหน้าของชีสของเฟเมนคนของชีสของเฟเมนได้เข้ามาหาเมนเทนของตระกูลแล้วก็ขอความช่วยเหลือที่จะส่งคนไปโจมตีไอส่งคนไปจัดก,การกับตระกูลทางคนนั้นที่มาโจมตีพวกเฟเมนอยู่ทีนี้เมนเทนก็เลยเสนอว่าอ่ะอย่างงี้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษากับดุคยุกกันในดาวคาราเดนโอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรม,มาดาแล้วเนี่ยไอเดี๋ยวผมต้องค่อยๆนึกก่อนว่า ในนิยายมีไม่ที่ว่าให้เชิญเฟรเมน,นเข้ามาเชิญเฟรมเมนมาถึงดาวคาราเดนของตะกวัวเทดิสผมคิดว่าน่าจะจรายละเอียดได้หน้าาจะไม่ได้มีการกล่าวผมว่าม,มีแหละผมว่ามีเดี๋ยวนี้พอไปถึงเสร็จปับ๊บก็โดนไอ้พวกเฟสเซนเซอร์พวกคนชั้นมือสังหารของไทยลักซูมันอจัดการไอ้องคารักเ์เรียพุทธหมดแล้วทีนี้ก็เหมือนแต่ยุคโดนล้อมอยู่ เราก็ต้องร่วมก็ต้องร่วมมือกับเฟรเมนช่วยในยุคจัดการกับไอ้พวกมือสังหารพวกนี้เพราะว่าก็นี่แหละอย่างที่บอกฮะว่าไอ้คัควก๊กไทลักซูมันลายแค่ไหนเพราะว่าต่อให้เราเป็นมิตรกับมันมันก็เล่นเรานอกจากกิวแล้วนี่มันแทบไม่เผาผีใครเลยอ่ะเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันนะนี่น,นี่น,นี่คือ อันนี้คือเดอยุกนะฮะเดยุกใช่ดูกันคีริตในที่เห็นในคาสิีนห้ามตายเด็ดขาดรับแพ้ทันทีนี่เราก็มาที่ฐานทีถูกทิ้งก่อนนี่นี่คือภูมิอันนี้บอกก่อนอันนี้ไม่ใช่ภูมิประเทศในดาวอาราคิสนะฮะไม่รู้ภูมิประเทศดาวบ้านเดี๋ยวผมเอาที่นี่ก่อนฮะจิดเปลี่ยนของตลอดการสกุลอาเชีินคือ าเลนสี่คนไอ้หคนอ้่่วมองเงินพอเรื่องเงื่อนเดี๋ยวผมเล่นหฟื้นอเลิ่มาแล้วมเริม็เพิ่ระวังเงยอนเจะยุบบลก่นฮะยุจะยุกัเก่งแต่เอาไปซีซัวกัไอ้ไ้ปูนี่ไม่ได้นฮะเดี๋ยวตาย ทีนี้ก็ทำ yes, ไมเรามีสีแล้วอายละเอ็ in, ดเฟดาคินตายไปเนิ่น <Yes, sir. S 1> เอาไงดีว่าผมว่าเด็ดๆนั่งขอโทษขออภัยทุกท่านขอรีตาร์แป๊บนึง <Okay. S 1> เอ๊ะขอผ่า uh huh. ดุคและทีมของเขาอยู่ภายใต้การโจมตีของไทลักซูรีบขึ้นไปที่ฐานที่สองรีบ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 ไปที่ฐาน The research base has been activated. New defense. The carry all has arrived. Training. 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 We are ready to fight. As you command. งันงานเข้าอืมเอ่อผลิตอันนี้เพื่อไอ้ผลิตไนเพิ่มนะเดี๋ยวเรามาหลบแถวป้อมปืนกันดีกว่างานมันมากันเป็นฝูงเลยไม่ต้องห่วงนะตราที่เราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ตายง่าย นึ่งและติดเชื้อจนได้ธรรมดาธรรมดาโอ้ดูมันดูมัน้า่ดิส่งมาตีดีไม่หยุดโอ้ดูมัน ดูก่อนโอ๊ยทำงานเพียงปังได้เท่านี้ให้เราไปที่ยานก่อนนะไปที่ยานลำนี้หน่อยแล้วเราจะรู้ว่าเราแท้จริงแล้วโดนกับดักรอ sabotaged defend been on carry yourself หลอกยานขนส่งเราโดนวางระเบิดอะเราต้องออกไปทางประมาณเลี้ยวไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ฮะแต่ทีเนี้ยมันเสี่ยงไปเดี๋ยวผมใหเอาให้เอาเสน่ห์เราจับดูว่อมันมีกล่องอะไรให้เก็บ ก็เนี่ยแหละครับภูมิประเทศดาวบ้างเลยดาวเทดิดดาวคาราเดนดาวคาราเดนเดี๋ยวชะอุ่มทุ่มน้ำมีแหล่งน้ำนุ่งไม้บนดาวที่มีทะเลสวยสดงดงามและสไวด์โดนบุกคือหมดชัดเจนแล้วเราต้องไปทางนู้นอย่างเดียว อ่าเราอัพเกรดไม่ได้โอ้ซังมั yes sir let's go l e t s go l e t a b o l e t s g e they are to take our l moves and our oh โอ้โหมันลงฐานเราลายวะ yes sir you must reach the secret base let's go let's go ตอนนี้ต้องให้ดีละฮะ เฟเมนซีแล้วก็สมาชิ้าคนกับทหารไม่ได้เรื่องนี้เรียกเพราะมันเล่นวางระบบก็เต็มฐานเลยทีนี้เรามาดักรอแถวนี้กันก่อนนะโอ้โหมันยังไงมันก็สู้เราไม่ได้เราสามบ้างจะตายไปหนึ่งละ Yes sir เราใส่บอลเอ่อไฟเมนมาร่วมทีมเลยเพราะมันโหลดเร็วกว่านี่แค่ทหารไม่กี่คนก็ไฟได้ขินป้องกันไะยุบต้องอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะมันมีแต่ตัวหักไอ้พวกสไนน์น่าจะเฟสแดนเซอร์แหละกับอีลูดิบติดเชื้อเนี่ยไอรักซูเดี๋ยวเข้าไป

กมันมาตรงนั้นวางดังไว้ตรงนี้ก่อนโมันมาแล้วมันมาตามแหนแล้วเราเรามาหลบตรงโคตรที่นี่ต้องมาให้มันตั้งตัวเลยฮะมันงานเข้า ตรงนี้หลบมาถอตใกล้ฐานเราแล้วแต่ที่นี่เราต้องเสี่ยงเจอกับไอ้พวกเฟสเดนเซอร์กับไอ้ดวูไทลันเบื่อแน่เาย่กลังพลังคน นี่เราก็ต้องมาเฝ้าดูทางนี้ละฮะเพราะว่ามีกําลังคุ้มกันไม่เยอะเท่าไหร่มันสําคัญให้ได้ยุบตายไม่ได้ก็อย่างที่รู้กัน yes yeah, sir let's go yes sir หมึกจีกับบอมฐานสเลียบุญเลยมันกันขายเอาไปถุนไปแล้ว s <S ไม่ได้เล่นานางอย่างเงี้ยแหละผมอ้าในสูตเราก็เจออีกฐาน Let's go. Let's go. Rescue forces will arrive shortly. Hold on, command. Construction options are now available. Let's wait. Let's away let Right away, sir. sir. away, let Construction options are now available. Extra forces are arriving, มันมาทไีมันมาทำไรีโอ้มันมาทงนี a i n i n g s t i ไม่ดักมันแถวนี้กันนะเท a i n อนี่แผมกล่าวว่าตะปั๊มเอฟาร์มบั้งเหม Yes Sir Let's g

let The Tylaxi were launching an attack against us. Let's go. Yes, sir. Let's go. Yes, sir. already. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oh, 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 waiting for that Hey, I want to stop here. Hi, hi, hi. Yes, sir. Let's go. Yes, sir. Let's go. There is a delivery in Bao. These forces are at your command. Awaiting your signal. Brace Bao, no hold him back. the the last the hunted not forget t shall h forever are being hunted down even we speak we your assassins as of down in is i ก็เสร็จสิ้นไปแล้วฮะภารกิจในด่านนี้ก็เราจัดการไอ้พวกไอ้พวกผีดิบและไอ้พวกผีดิบและไอ้พวกหน่วยมืองหารปลอมแปลงของไทลักซูได้หมด ทีนี้เราก็จะลุยเนื้อเรื่องกันต่อแล้วก็ลุกลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆจนถึงเมืองหลวงของอาคอนเนนเพราะผมจะผมก็พยายามเล่นให้เร็วที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆมันสามารถยึดได้ทั้งทุกแคว้นได้เลยนะฮะถ,ถ,ถ้าต้องถ้าต้องการหมายถึงว่ามันจะเหลือสองแคว้นที่โดนพายุถล่มนะ่ะแต่ว่าผมจะรีบลุกเข้าเมืองหลวงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้คนระับเพราะว่ายังมีสองเนื้อเรื่องสองตะปูที่ผมต้องเล่นก็วันนี้ขอจบการ แคสเพียงเท่านี้ครับสำหรับดานนี้แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีฮะ